สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ 16 พฤศจิกายน ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำเราไปชมกันเลย เจ้านี้ แต้มรวม3ตัวบน เจ้านี้ก็แบ่งปันแต้ม3แต้ม4เต็ม5เต็ม8เต็ม9เต็ม0แบ่งปันแนวทางเต็ม3ตัวบน6ตัว6แต้ม ต่อไปครับ ใบนี้ครับรวมชุดสับตัว รวมชุดสับ ตัวบนมุด522 528 622 628 532 538 632 638 592 598 692 698ต่อไป เจ้านี้ สุดที่หนึ่งบน 5 7 8 1 5 7 8 1 4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว8014 8014ต่อไป เจ้านี้ ครบ2ตัวบนชน2 7 9จับคู่2 7 2 9 9 7 2 7 2 9 7 9 ต่อไป เจ้านี้เลขกำลังวันพฤหัสบดี114 117 147 134 447 457 479 14 17 47 13 11 15 19 34 35 37 39 45 49 57 59 79ใบนี้ก็เป็นทานบนสุด ที่2 7 2 1 0 7 2 1 0 4 ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมาก สำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไป เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัววิ่ง6 7 6 7อดีตที่แล้ว6 5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทาง6 7ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ต่อไปใบนี้ครับ2ตัวบนตรง6 4 6 5 6 6 6 7กลับตัว7 4 7 5 7 6 7 7กลับตัว8 4 8 5 8 6 8 7กลับตัว9 4 9 5 9 6 9 7กลับตัว ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางหน่วยบน ใบนี้คืออดีตที่แล้ว ดับหน่วยบน4สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ ดับ6ดับ6หน่วยบน ดับ6หน่วยบนก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป เจ้านี้ คนวันอังคารดับ10หน่วยบน ใบนี้คืออดีตที่แล้วสรุปแล้วดับพันดับพัน ดับ6ดับผ่าน เราไปชมแนวทางใหม่กันบ้าง แนวทางใหม่ก็ฝากดับ 7 ดับ7ตัวเดียวนะ ดับ10หน่วย 10หน่วย บน ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป เจ้านี้ 10หน่วยบน ใบนี้คืออดีตที่แล้วนะอดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วก็หลุด ไป หลักร้อย 9หลุดไปหลักร้อย แนวทางใหม่นี้ครับเราไป ชมกัน4 5 6 7 8 4 5 6 7 8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง5ตัว10หน่วยบน ก็ขอบคุณมากขอบคุณอย่างแรง เจ้านี้กุ้ง เต็มสนบน เต็ม10หน่วยบน อดีตที่แล้ว ก็ผ่านเต็ม6อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน ซึ่งในต้นใหม่นี้ครับตัวได้ เราไปชมกัน ในต้นใหม่นี้ก็ ฝากแนวทางเต็ม10หน่วยบนเต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม1เต็ม3เต็ม5เต็ม9 6 8 7 1 3 5 9ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณอย่างแรงต่อไปเจ้านี้ ดับเหลือเด่นหลักร้อยนะ ดับเหลือเด่นหลักร้อย ดับ2 2 4เหลือ0 1 3 5 6 7 8 9ดับไป2ตัวก็เหลือ8ตัว เป็นแนวทางหลักร้อย ต้นจากให้ หน่วยบนล่าง9696เจ้าต้นจากให้จาก แนวทาง หน่วยบนล่าง2ตัว9669เป็นแนวทางขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป